ก็ ตอนนี้ใส่สตาร์ทมือเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> นี่ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลยยังเผลอไปกดสตาร์ทตีเลย ก็ มีข้อแนะนำนิดนึง ก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับเดี๋ยวผมขอแนะนำไอ้สรุปก่อน ว่าคือไล่สายไฟมันง่ายนะถ้าดูตามขั้นตอนของผมมันก็ไม่มีอะไรยากเลยมันจะมา มามีมาเยอะตรง ไอ้ตรงเจาะรูไม่เท่าไหร่ใช่ไหมไอ้ตอนคว้านรูเนี่ยคือคว้านให้ให้ได้ระนาบเดียวกันกับกับช่องของมันนะนะ คือคว้านให้ได้ช่องของมันอย่างนั้นมันถึงจะใส่ได้แล้วก็ให้ให้โอลิงมันเข้าไปฟิตฟิตพอดีนะครับมันจะได้ไม่มีไอ้น้ำมันเครื่องออกมา ก็มันมีไอ้ตรงเหนื่อยอ่ะคือตรงนั้นเองถามว่ายากไหมมันไม่ยากหรอกคือทำให้มันกลมอ่ะ กลมให้มากที่สุดแค่นั้นเองดอกเจียก็ใช้เป็นดอกเจียคาร์บายครับมันจะเจียเร็วหน่อย ก็มีข้อแนะนำแค่นี้แล้วก็ ตอนตอนตอนเจียใช่ไหมเจียให้มันกลมใช่ไหมเราพยายามหาผ้าปิดไอ้ช่องฝั่งที่มันไอ้นั่นหน่อยฝั่งที่หรือว่าเอาฝาครอบ ปิดเลยก็ได้เอ้ยฝาครอบปิดไม่ได้ดิ พยายามหาผ้าบังไว้หน่อยเพราะงั้นเดี๋ยวเศษพวกเศษไอ้พวกที่เราเจียมันลงไปในเครื่องนะครับเดี๋ยวมันจะไปอุดรูน้ำมัน มีแค่ตรงนั้นนิดเดียวเองที่ ที่ที่แบบว่าเยอะหน่อย ตอนนั้นก็ง่ายแล้วฮะนี่สบาย โอ้โหนี่ขนาดแบตเก่านะ โอ้โหนิ่งๆเลยฮะมาต่อที่เดินสายไฟนะครับหลายคนยังงงว่าเดินสายไฟยังไงนะครับชุดที่เขาให้มา อันนี้คือชุดสำเร็จที่เขาให้มานะครับของตัวสตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทมือนะฮะ ของตัวที่รุ่นสตาร์ทมือก็คือสำเร็จเลยคือมันง่ายมากนะคือรถอ่ะ มันจะมีสามสายที่ออกมาตรงแบตเตอรี่ใช่ไหมสามสายนี้สีเขียวเนี่ยคือสายขั้วลบและเนี่ยน่าจะเป็นไฟชาร์จกับไฟที่ไปเลี้ยงอะไรสักอย่างเนี่ยนะ คือเนี่ยของเดิมเป็นงี้ครับ นี่สีเขียวใช่ไหม อันนี้สีเขียวนะ แล้วก็โคไปขั้วลบใช่ไหมแล้วอันนี้สายบวกเนี่ย แล้วก็เนี่ย สีแดงกับ แดงเหลืองกับดำแดงนะครับเนี่ยก็อย่างนี้ถามว่าอันเนี้ยมันหายไปไหนก็คือที่ให้มาอันเนี้ยมันเป็นตัวผู้ตัวผู้ใช่ไหม ผมก็เลยตัดต่อเอาไปใส่กับของใหม่ครับเพราะของใหม่มันเป็นตัวผู้เหมือนกัน ผมก็เลยตัดต่อให้มันเป็นตัวเมีย ซึ่งมันจะได้เสียบกันได้จริงๆมันก็ต่อกันอย่างเงี้ยแหละฮะเนี่ย จริงๆมันก็ต่อกันอยู่อย่างนี้แล้วปลั๊กนี่ก็ไปที่แบตนะ เราตัดออกสีเขียว สีเขียวอันนี้ไม่ใช้นะครับสีเขียวของเดิมไม่ใช้ สีเขียวนี้ไม่ใช้ใช้สองเส้นนี้ไม่ต้องกลัวงงเพราะว่าที่เขาให้มา สีมันตรงกันเลยเราสามารถต่อได้เลยนะครับแต่แค่แปลงหัวนิดหน่อยเนี่ย หัวอาจจะเป็นตัวผู้ตัวเมียหรือถ้าใครไม่อยากใช้หัวก็เอา เอาลวดมัดกันแล้วก็เทปพันสายเลยก็ได้จบ นี่คือปลั๊กเส้นที่หนึ่งนะครับที่เขาให้มาเส้นที่สองก็คือเส้นนี้นะครับ นี่เส้นที่สองคือเส้นจากไดสตาร์ทคือเราพอเราใส่ไดสตาร์ทไปปุ๊บเราต่อสายเนี่ยต่อให้มันออกมาลองอย่างนี้เลยปลั๊กนี้เลยนะฮะ เส้นที่สามที่เขาให้มาคือเส้นปลั๊กสวิตช์สตาร์ทนะครับ นี่คือเส้นนี้ จริงๆมันมีสามสายนะ แต่มันไม่ได้ใช้สายกลาง เพราะสวิตช์มันใช้แค่ สองเส้นใช่ปะเส้นลบอะ เหมือนเป็นสวิตช์ค่าสวิตช์ดับเครื่องอะ